ก็สวัสดีคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับ ก็วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Ghost Soul M นะครับ ก็อันนี้ที่เล่นอยู่เป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ แต่ว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยกำลังจะเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็จะเป็น closed beta วันที่ ยี่สิบสาม กันยานี้นะครับถึง สามสิบ นะ แล้วก็รอ Open Beta อีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ สิ่งที่ไม่ควรพลาดในเกม Ghost Soul M ในช่วงแรกๆนะครับ อย่าพลาดอย่าลืมนะครับ จะได้เร่งเวลกันไวๆนะครับ แล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์นะครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ เอส เค เอ็ม หนึ่ง เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ อย่างแรกเลยนะครับ ใครที่เคยเล่น Ghost Online มาก่อนนะครับ ในช่วงแรกนะครับตัว Ghost เนี่ยจะเลเวล สี่สิบ ถึงจะเปลี่ยนฝ่ายได้นะครับ แต่ทีนี้นะครับใน Ghost Soul M นะครับ เราตอนสร้างนะ ตอนเราสร้างนะครับ เราสามารถเลือกฝ่ายได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นฝ่ายธรรมะนะครับ อันนี้เป็นฝ่ายธรรมนะ เป็น faction นะครับ เป็น Chaos Faction แล้วก็ Justice Faction นะครับ ส่วนนี้เป็นหมอผีนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเลือกตั้งแต่ตอนที่เราสร้างตัวละครเลยนะครับ เนี่ยพอเข้าไปนะ ก็จะมีอาชีพให้เลือกนะครับ อันนี้เป็นอาธรรมนะครับ ส่วนอันสีฟ้าเนี่ยเป็นธรรมะนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อแรกเลยที่ควรจะรู้ไว้ เพราะว่าถ้าใครชินกับ Ghost Online นะครับเลเวลสี่สิบ เราจะเลือกฝ่ายนะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกตั้งแต่ต้นเลยนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ โอเคครับ สิ่งต่อไปนะฮะที่เราควรจะรู้นะครับมือใหม่นะครับ ก็ตอนเข้ามานะครับ ถ้าเรามาที่เมืองทุกเมืองนะจะมีเท่าเมคาตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะ คือถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยตอนแรกอ่ะมันเป็น teleport ถูกไหมแต่ว่าไอ้เวอร์ชันเนี้ยมันเอา teleport ออกจากตัวนี้นะครับ มันให้เราเดินนะครับแล้วเราก็ใช้ยัน warp เอานะครับ ถ้าเราจะ warp ไปไหนเงี้ยหรือเดินไปตรงไหนก็คือ move to blocking อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัว move immediately ตัวเนี้ยจะเป็นการแบบฉุกเฉินก็คือการใช้สมุดในการ warp นั่นเองนะครับ สมุดตัวนี้ก็ได้จากการ quest ต่างๆนี่แหละ แต่ว่าก็มี point ให้ซื้อนะครับ ถ้าในช่วงแรกนะครับ ทุกคนนะครับ อย่างเช่นผมจะไป map นี้แล้วผม moving นะครับ หรือว่าเป็น quest ต่างๆก็ตามเนี่ย ถ้าเรา move นะครับ เห็นปะตรงนี้นะครับ มันจะเดินไปเองนะครับ แล้วก็ไอตัวเนี้ยเห็นปะจำนวนนี้คือจำนวนที่เราต้อง warp นั่นเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าในช่วงแรกเนี่ยมันไม่ map ไม่เยอะมากนะครับ ให้เราเดินเอานะครับ เพราะว่าไอ้สมุดเนี้ยมันหายากนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ย map ที่เราไปอ่ะมันลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใช้ map ที่เยอะๆดีกว่านะครับจำนวน teleport เยอะๆนะครับ ค่อยใช้นะครับ อย่าไปใช้ช่วงแรกหมดนะครับ เพราะว่ามันจะเปลืองของมากๆเลยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากที่เราใช้ scroll นะครับ หรือว่า teleport คัมภีร์เรียบร้อยแล้วฮะ ให้เรามาที่ตัวเดิมนะครับ มาดูที่ What's Ad นะครับ What's Ad ตัวนี้นะครับ มันจะรีเป็น Daily นะครับ ก็คือสามารถดูได้ทุกวันนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็น buff นั่นเองครับ ก็คือการดูโฆษณาของเกมเกมนี้เป็นการ support ของเกมไปด้วยในตัวเนาะ ก็คือเราจะได้ XP นะครับ แล้วก็ XP ตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับห้าครั้งเนี่ยผมดูเป็น หนึ่ง ครั้งแล้ว มันก็ยังเป็น สี่ นะครับ พอเรากดครบเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ XP สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ หกสิบ นาทีเนาะ cooldown นะครับ ตัวนี้นะครับสองอันนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ นาทีนะครับ ถ้าอันนี้จะเป็นเรื่องของ เอ็ม พี เลือดนะครับ max เลือด เอ็ม พี นั่นเองนะครับ อันนี้ควรจะมาดู ทุกวันนะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะมาดูทุกวันเพราะว่ามันได้ อี พี เพิ่มนั่นเองนะครับถ้าเป็นเกม Ghost Online เนี่ยมันจะมีทุกเมืองนั่นเองนะครับเป็นตัว Teleport นะครับในยุคแรกนะฮะเออทุกคนก็น่าจะรู้จักตัวนี้ดีนั่นเองนะครับโอเคครับหลังจากที่เราไปเข้าเมคาเรียบร้อยนะครับก็ให้เรามาที่หมิงจูนะครับน่าจะชื่อหมิงจูนะถ้าจำไม่ผิดนะครับมาตรงกลางเลยนะครับตรงกลางนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้ขึ้นมานะครับหลังเลเวลสี่สิบห้าแล้วเนี่ยมันจะเป็น Quest Daily นะครับก็คือตัวนี้นะครับมันจะมีอ่าอย่างเงี้ยบางอันก็ให้ลง arena นะครับบางอันก็ให้ตี monster ตามจำนวนนะ หนึ่งพัน ตัว สองพัน ตัว สามพัน ตัวอะไรเงี้ยนะครับก็ให้เรารับทุกวันเพราะว่ามันได้ อี พี เพิ่มนั่นเองนะครับอืมตัวนี้อย่าพลาดนะเป็น อี พี เสริมนั่นเองนะครับอ่าอันต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกละกันนะครับในเรื่องของอ่าตัวเกมที่เราจะเล่นนะก็คือเข้ามาที่อ่า shop นะครับ shop นะครับ ตัวนี้นะครับเอ่อ shop นะฮะ General Shop เนี่ยใน Ghost Online นะครับในเวอร์ชันแรกๆเนี่ยมันจะต้องไปซื้อที่ขายยาถูกไหมร้านขายยา เอ็น พี ซี เนี่ยแต่ว่าเวอร์ชันนี้นะครับเขาดึงทุกอย่างนะครับเราสามารถซื้อได้ที่ General Shop ตัวนี้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้องเดินไปซื้อที่ เอ็น พี ซี แล้วนะครับเราสามารถซื้อตรงนี้ได้เลยมันก็คือความสะดวกสบายนั่นแหละนะครับเราสามารถซื้อ weapon นะครับต่างๆได้เลยนะครับพวกนี้อ่ะหลังจาก shop เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับให้เรามาดูที่นะครับตัวของ Cash Shop นะครับแล้วก็มาที่ normal นะครับตัวนี้นะครับ normal นะครับอ่ามันจะมี สอง สาม ค่าเงินนั่นเองนะครับเพชรฟ้าเนี่ยมันก็คือเพชรที่หาจากได้ในเกมนั่นเองนะครับไม่ว่าจะลงเป็นอีเวนต์ต่างๆเนี่ยหาได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลยแต่ว่าเพชรแดงเนี่ยก็คือเพชร ruby ที่เติมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีค่าเงินสีทองค่าเงินสีทองเนี่ยก็คือค่าเงินที่เทรดในตลาด Exchange ทั่วไปปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ค่าเงินสีเงินตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือการใช้เงินซื้อนะครับ General Shop Monkey นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับให้เรามาที่ man อ่า normal นะครับ normal เนี่ยมันจะมีสองตัวนะครับที่เราควรจะซื้อนะครับนะครับเพราะว่ามันจะช่วยทำให้เราสบายขึ้นนะฮะก็คืออันนี้ครับ auto sell นะครับอันเนี้ยมันจะได้อยู่ที่เจ็ดวันเนาะแล้วก็เทรดไม่ได้นะครับตัว auto sell นะครับมันจะใช้เงินตัวสีเงินนะครับในการซื้อนะครับแล้วก็ซื้อมานะครับแต่ว่าอันนี้น่าจะ fail ขึ้นอะไรสักอย่างของผมเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าตัว auto sell ตัวนี้มันคือตั๋วนะครับตั๋วที่สามารถขายขยะที่เราไม่จำเป็นนั่นเองนะครับง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องวิญญาณผนึกวิญญาณหรือว่าเป็นเนี่ยพวกนี้สามารถขายได้นะครับแต่ว่าพวกนี้จริงๆตั้งไม่ให้ขายดีกว่าเพราะเราจะไปเทรดอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าพวกผนึกวิญญาณอย่างอันเนี้ยนะครับที่เรา drop มาเยอะๆอย่างเงี้ยคือมันรกคลังรกช่องนะครับถ้าเราแบบว่าได้มาปุ๊บเราขายได้เลยนะครับจริงๆไม่จำเป็นจะต้องเก็บในอันดับหนึ่งนะเราจะเก็บสาม สี่ ห้า หก เจ็ดขึ้นอะไรเงี้ยนะครับจริงๆอันพวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องเก็บนั่นเองนะครับเราก็ซื้อไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็มาใช้นั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็อยู่ในร้านหน้าเดียวกันเนาะก็คือ Cash Shop นะครับ normal นะครับให้เราซื้อตัวนี้ครับ slot Q slot ตัวนี้ Quick slot นะฮะ activation ตัวนี้นะครับมันอยู่ สามสิบ วันนะครับซึ่งมันใช้เพชรฟ้าซื้อนั่นเองเพชรฟ้าก็ได้จากในเมืองนี่แหละนะครับในเกมพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นนะครับการกดใช้เพิ่มสล็อตของตัวนี้นะครับด้านล่างนะครับเห็นปะด้านล่างคือตอนแรกอ่ะมันจะมีประมาณสองหน้านะครับก็คืออ่าหน้าหน้าที่หนึ่งนะครับประมาณนี้สี่ช่องนะฮะแล้วก็ตัวนี้อีกแปดนะครับ อีกสี่ช่องเป็นแปดช่อง ซึ่งไอตัวเนี้ยนะครับถ้าเรามาอ่า slot setting ตัวนี้นะครับแล้วก็มา slot registration ตัวนี้นะครับมันก็จะขึ้นนะครับเนี่ยสล็อตเต็มไปหมดเลยก็คือ buff นั่นเองครับ เวลาเราได้ลูกอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับและคือลูกที่สามารถเพิ่ม max เลือด max เอช พี ของเราได้นั่นเองนะครับเวลาเรากดทีนึงเนี่ยมันก็ต้องมาดูตรงนี้ว่าเอ้ยมันจะหมดหรือยังวะอะไรเงี้ยนะครับถ้าเรากดตัวนี้ auto ไปเงี้ยนะครับเวลามันเอ่อ auto นะครับมันก็จะกดพวกนี้ให้เรา auto เลยนั่นเองนะครับสามารถตั้งได้ว่าเราจะ manual หรือ auto นั่นเองนะครับแล้วก็ อี พี ต่างๆเวลาเราปล่อยฟาร์มเนี่ยเราสามารถเซตได้เลยนะครับว่าเราจะให้มันอ่าสมมุติว่าเราไปข้างนอกนะครับเราจะกด อี พี เรื่อยๆเงี้ยเราก็สามารถเซตกล่องให้แบบนี้ได้เลยให้มัน auto อย่างนี้ได้นะครับมันก็จะกดเองแล้ว buff มันก็เด้งรัวๆตรงนี้นั่นเองนะครับตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเนี่ยสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับเออไม่ต้องมานั่งกดนะครับไม่ต้องมานั่งกดทีละอันสองอันนะครับตัวเนี้ยมันก็จะสามารถกดได้ทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าไอ้ buff เกม Ghost เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเรามานั่งกดทีละอันนี้เราน่าจะตัวแตกนะครับก็ใช้ในส่วนของตรงนี้นะครับราคาไม่ได้แพงนะครับราคาไม่ได้แพงเลย โอเคครับสิ่งต่อไปนะครับที่ควรทำนะครับก็คือ Daily Quest นั่นเอง Daily Quest นะครับให้เรามาดูที่ Event ตัวนี้นะครับ Daily Quest เนี่ย Daily Mission ตัวเนี้ยนะครับในแต่ละครั้งเนี่ยที่เราเล่นนะครับมันก็จะมีเรื่องของ Hunting Monster ก็คือการล่า Monster ในแต่ละวันนะฮะมันจะได้ตัวนี้มานะครับตัวนี้ก็คือตัวของเพิ่มเลือดนะครับเด้งเลือดก็คือเนี่ยสองหมื่นหนึ่งก็คือเยอะมากๆก็ปกติก็ใช้ประมาณนี้นะครับพวกนี้นะครับ quest พวกนี้ก็จะได้ตัวของเงินนะครับรวมถึงนะครับกล่อง อี พี ด้วยนั่นเองนะครับ อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบนาทีตัวนี้ dungeon ลง dungeon นะครับหรือว่าลง training ก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินสีทองนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมอีกอันนึงก็คือตัวนี้ครับสมิธนะครับก็คืออ่าได้นะครับให้เราลองตีนะครับ enchant weapon ต่างๆนะครับสามครั้งห้าครั้งเนี่ยมันก็จะได้ตัวของยันตีบวกชุดได้อ่ายันของตีบวกอาวุธนะครับหรือประดับขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเพิ่มโอกาสในการตีบวกนะครับสมิธสองนะครับก็จะได้ตัวของอ่าตัวนี้นะครับ อี พี เหมือนเดิมนะครับ อี พี นะครับแล้วก็ อี พี ก็จริงๆควรทับนะเอออันนี้นะครับมันจะเป็นการ combine ก็คือการเอาอาวุธนะครับทั้งหมดมามารวมกันให้เป็นขั้นต่อไปอย่างเช่นอ่าตัวนี้นะครับเราเข้ามาที่ Smith เนาะอ่าเราจะเอาสีนะครับเกรด tier เดียวกันนะครับเอา tier เดียวกันมารวมนะครับอย่างเช่นอ่าผมสมมุตินะสมมุติแล้วกันนะครับสมมุติว่าจะเอาตัวนี้นะครับขึ้นมาเนี่ยมันก็จะต้องใช้ tier เดียวกันสีเดียวกันในการ combination นั่นเองนะครับมันก็จะเกิดมันก็เกิดตัวเกรดนั่นเองนะครับก็คือสีฟ้าก็คือดี stat ดีขึ้นเรื่อยๆสีม่วงก็เป็น ancient ที่แบบ stat เบอร์ๆหน่อยอะไรประมาณนั้นก็คือ Quest Daily นั่นเองนะครับควรจะทำให้ครบนะครับในแต่ละวันเพราะว่า มันได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวของ quest นะครับ quest daily ตรงเนี้ยที่มันมีกลางเมืองของหมิงจูเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเลเวลร้อยสิบหรือเก้าสิบเนี่ยมันก็จะมีอีกหนึ่งอันนะครับที่ภูเขาอันนี้นะครับก็รอเวลถึงแล้วก็ไปทำเนาะโอเคนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่สำคัญมากๆก็คือเกรดนั่นเองนะครับเกรดคืออะไรนะฮะก็คือเอ่อผมจะแบ่งเกรดของอาวุธเนี่ยประมาณ สามสี่ เกรดนะฮะก็คือสีขาวนะฮะสีขาวปกตินะฮะ ไอตัว off เนี่ยมันก็ไม่ได้มีดีอะไรมากมายนะครับเห็นปะมันจะแบบโล้นๆเลยนะครับถ้าเป็นสีเขียวนะฮะเกรดดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเกรดเอฟเฟกอันนึงนะครับแต่ว่าถ้าเป็น ตัวของเอฟเฟกที่เป็นสีเงินเนี่ยก็จะมีสองตัวเกรดตัวนี้นั่นเองนะครับถ้ายิ่งสีที่ดีขึ้นเนี่ยมันก็จะมีตัวของเอฟเฟกที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับเกม Ghost ปกตินะครับเราไม่ได้แบ่งเกรดของอาวุธเนาะเออมันจะเป็น top หรือรอง top นะครับแต่ว่าเวอร์ชันนี้นะครับเราจะแบ่งเกรดเป็นอ่าเป็นสีสีนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าตัว off นั่นเองนะครับก็จะ random off ให้นั่นเองนะครับตอนแรกเข้ามาเล่นเนี่ยก็งงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเล่นไปเรื่อยเนี่ยก็ไม่ได้งงแล้วเพราะว่ามันเป็นอ่า Ghost Soul M เนาะเออถ้าใครที่เล่น Ghost Online มาก่อนเนี่ยอาจจะงงๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเรื่องของตัวเกรดเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับต่อไปนะครับก็คือการ์ดนะครับที่เรามีตัวนี้นะครับ เอ่อตัวเนี้ยจริงๆเนี่ยใน Ghost Online เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเรียกว่าการ์ดนั่นแหละนะครับผมจะเรียกว่าการ์ดละกันนะครับตัวนี้นะครับเอ่อถ้าเราเข้ามาดูตัวเนี้ยมันก็จะมีพวกของเรื่องของการ์ดนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยระดับหลายระดับนะฮะก็จะเป็นการ์ด normal rare นะครับหรือว่าจะเป็นพวกสีฟ้านะครับกรอบสีฟ้า ancient เป็นสีม่วงนะครับ monster ที่เป็นพวก elite อะไรเงี้ยแล้วก็ legend นะครับ legacy นะครับก็เป็นพวกบอสต่างๆนะครับที่เราคุ้นชินกันนะครับเนี่ยลิงไก่หมาหมูอะไรเงี้ยก็เรียงตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีระดับ legend นะครับแต่จริงๆตัวเนี้ยมันก็จะช่วยเรานั่นแหละนะครับจริงๆมันช่วยเราแต่ว่ามันช่วยเรื่องของ damage เฉยๆนะครับอืมการ์ดนะครับมันก็สามารถ up tier ได้นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับอ่าตัวเนี้ยนะครับเราสามารถกด glow ได้นะครับมันก็จะมีเอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นถ้าเรามีการ์ดเยอะนะครับแล้วก็มีดาวที่เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวของเอฟเฟกเนี่ยได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับมันก็คล้ายๆกับเกมหลายๆเกมทั่วไปนะครับการ์ดเนาะแต่ว่าตัวของการ์ดไอ้ที่จะเลือกใช้อันไหนเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอย่างเช่นนะตัวช่วงต้นนะครับมันจะจะให้ อ่าตัวของผีตาหวานมานะครับไอ้ตัวเนี้ย นะครับอ่าตัวเนี้ยสามารถใช้ได้ไหมคิงเนโกะเนี่ยก็สามารถใช้ได้นั่นแหละนะครับโอเคครับแล้วนี่ก็เกือบจะหมดแล้วนะครับแต่ว่าจะแถมให้อีกอันหนึ่งก็คือตัวของเพชรนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงภูตนะครับ อ่าของเกม Ghost นะครับจะแบ่งเป็นสองอย่างนะครับที่แตกต่างกันนะครับก็คือตัวของเพชรนะครับเพชรคือไอหมาที่วิ่งตัวเนี้ยเอาไว้เก็บของนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันเอาไว้เก็บของนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวภูตนะครับมันจะบวกของ stat ต่างๆนั่นเองนะครับ ตัวของเพชรเนี่ยนะครับมันจะมีพวกหงส์พวกอ่าพยัคฆ์พวกสิงห์อะไรเงี้ยนะครับเออมันก็จะตามฤดูกาลตาม week อะไรของ season ของมันนั่นแหละนะครับแต่ตัวภูตเนี่ยก็จะมีอีกเหมือนเดิม นะครับมีมีหลายแบบมากนะครับลองมาดูได้นะครับรอเข้าไอ้สองตัวเนี้ยนะครับมันได้จาก quest นะฮะก็คือ เจ็ด วันนะครับสองตัวนี้นะคือไม่เก่งนะครับอ่าเอาไว้เก็บของนะครับเอาไว้ทำอะไรเงี้ยได้ แต่ว่าตัวของสัตว์เลี้ยงจริงๆเนี่ยมันก็จะมีพวกที่บินได้แบบว่าเราตีบอลข้ามขั้นข้ามชั้นที่มันหลายๆชั้นเงี้ยไอ้พวกหงส์เนี่ยมันก็จะบินไปเก็บได้นะครับแล้วมันก็จะมีนะครับวันนะครับพอวันหมดเนี่ยมันก็ไม่สามารถใช้ได้ เราต้องเอาตัวพวก elixir ตัวเนี้ยมาใส่นะครับพวก elixir ตัวเนี้ยเราหาได้จาก cash นะครับหรือว่าตัวของร้าน shop นะครับสามารถซื้อได้ จริงๆไอ้ตัว elixir พวกเนี้ยมันก็จะมีอีกนะเออมันก็จะมีแบบที่มาหลาย ๆ ที่นะครับไม่ใช่แค่ cash shop นั่นเองนะครับอพอหมดนะครับเราก็เติมเติมเติมเข้าไปนะครับตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้ของตัวเราเนี่ยละครเวลาเรา auto เนี่ยมันสบายมากขึ้นนั่นเองนะครับพวกสัตว์เลี้ยง เนาะเนี่ยเห็นปะมันวิ่งตามมันก็สวยดีนะครับโอเคครับสิ่งสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอีกนะฮะก็คือในคลิปเนี้ยก็คือพูดแต่สิ่งสำคัญสำคัญนั่นเองนะครับ ไอตัวของระบบ skill นะครับระบบ skill นะครับถ้าจำได้นะครับใน Ghost Online เนี่ยนะครับมันจะกว่าจะได้หนึ่ง skill อ่ะมันยากลำบากมากเพราะว่า skill พวกนี้นะครับมันจะค่อนข้างที่จะได้ตามเลเวลนั่นเองนะครับแต่ว่า Ghost M นะครับ Ghost M เนี่ยนะครับ skill ทุก skill อ่ะเราสามารถ Active มันได้เลยนะครับแค่เราเปลี่ยนคลาสนะครับอย่างเช่นถ้าเราอ่า faction นะครับเราเลือก faction มาเรียบร้อยนะครับถึงเลเวลเปลี่ยนน่าจะเลเวลยี่สิบนะมันก็สามารถเรียนตัวนี้ได้เลยนะครับเราสามารถเรียนข้ามเลเวลได้เลยนะครับ Double Jump Nature Blessing อะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตัวของคลาสสองเนี่ยนะครับถ้าเป็นสาย skill อย่างเงี้ยอย่างชูริเคนที่ผมอัพเนี่ยจริงๆตัวเนี้ยมัน skill เวลเจ็ดสิบ แปดสิบเลยมั้งนะครับแต่ว่าทีเนี้ยเราสามารถอัพมาใช้ได้นะครับอย่างเช่นตัวเนี้ย นะฮะนี่อันนี้นะเนี่ย เห็นปะมันสามารถอัพมาใช้ได้เลยนะครับเห็นไหม เอออันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับเป็นข้อดีในการทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเล่นเล่นเลเวลแบบเยอะๆนะครับเพื่อที่จะได้ skill มาหนึ่ง skill นะครับแต่ว่าเรื่องของ skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับนิดหน่อยนะครับแล้วก็เพิ่มดามง damage อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าทำมาดีนะครับไม่ต้องมานั่งเล่น นานๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะที่จะมาบอกในคลิปนี้นั่นเองนะครับว่าอย่าลืมทำอะไรบ้างนะครับในวันแรกๆนะเอออย่าลืมทำแบบนี้เพื่อที่จะได้เร่งเลเวลแล้วก็จะได้ไม่พลาดสิ่งต่างๆนั่นเองนะครับ เกมมันก็ใกล้จะ ซี บี ที แล้วนะครับก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดู live stream ได้นะครับก็จะมา stream กันทุกวันนี้แหละนะครับเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็วันนี้มีประมาณนี้นะครับฝากกด Like กด Share กด subscribe กันด้วยนะฮะก็วันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ